ครับช่างครับอ่าเมื่อกี้เราโป๊ไปแล้ว
ครับ
คราวนี้เราจะมาดูงานตรงพ่นพ่นพื้นใช่ไหมครับเขาเรียกพ่นพื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพ่นพื้นพ่นพื้นเก็บรอยครับผมกบรอย
อ่า ครับเราเราขัดจากโป๊เรียบร้อยแล้วแล้วก็มามาพ่น
พ่นพื้นครับผม
พ่นพื้นแบบนี้นะ
ใช่ครับผมกบรอย
พ่นพื้นทำอะไรครับ
เพื่อกบกบรอยของสีโป๊ครับผมให้เป็นขอบของสีโป๊ครับผม
อ๋อเพื่อไม่ให้มีมีขอบมีรอยที่โป๊
ใช่ครับผม
แสดงว่าชิ้นงานนี้ก็ต้องมีการมีรอยโป๊มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมีครับผม
อันนี้เราแต่เราพอพอเราพ่นพื้นเสร็จมันเรียบเนียนไปหมดเลยมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเก็บรอยสีโป๊เสร็จเราต้องมาขัดแต่งอีกทีครับผมขั้นตอนการขัดแต่งสี
อืม
สีพื้นอีกทีครับผม
โอ้นี่ก็แสดงว่าแต่ละกระบวนการก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผมก็ขั้นตอนการทำพื้นคือต้องใช้เวลาก็ต้องละเอียดมากช่วงนี้ช่วงขั้นตอนตรงนี้ครับทำพื้นเพราะก่อนจะเข้าพ่นสีจริงก็ต้องรถก็ต้องออกมาสวยออกไม่มีขอบไม่มีสีไม่มีสี
ครับครับ อ่า
ตามดตาอะไรครับผมต้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลยครับผมนี่คือขั้นตอนการพื้นที่ว่าต้องเน้นหน่อยครับผม
อ๋อ ครับ
ก่อนจะเข้าพ่นสีจริงครับผม
ครับพอพ่นเนี่ยพอพ่นพอพ่นพื้นแล้วก็ไปลูบพื้นอีก
ใช่ครับผม
กว่าจะได้พ่นจริงในห้องใช่ไหมครับ
ครับผม ต้องสองสามขั้นตอนครับผม
ครับเราค่อยไปดูในห้องกันอีกทีหนึ่งนะครับครับครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับผม